กฏแห่งกรรม เรื่องใจมีสติรักษาย่อมปลอดภัย ในสมัยพุทธกาลมีพระรูปหนึ่งชื่อว่า พระสุภูติ เดิมท่านเป็นหลานของอนาถบิณฑิกเศรษฐี วันที่อนาถบิณฑิกเศรษฐีนิมนต์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า มารับภัตตาหาร หนุ่มสุภูติได้ฟังธรรมะจากพระพุทธองค์ เกิดมีจิตศรัทธาก็เลยขอบวช ชีวิตของท่านไม่ค่อยโลดโผนเท่าไหร่นัก แต่ว่าท่านก็ตั้งใจปฏิบัติจนได้บรรลุพระอรหัตผล จัดว่าเป็นเอตทัคคะ ในด้านของทักษิณาทาน หรือผู้ควรรับทักษิณาทาน มีเรื่องเล่าว่าครั้งหนึ่งท่านได้มาจำพรรษาอยู่ที่กรุงราชคฤห์โดยการนิมนต์ของพระเจ้าพิมพิสาร แต่พอท่านมาแล้ว พระเจ้าพิมพิสารได้ลืมสร้างกุฏิถวายท่าน ท่านก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไร พำนักอยู่ในป่าแห่งหนึ่ง ตอนหลังพระเจ้าพิมพิสารนึกขึ้นมาได้ ก็เลยได้สร้างกุฏิถวายท่านเป็นแบบกระท่อม พอสร้างเสร็จแล้ว พระสุภูติก็กล่าวเป็นคาถาขึ้นว่า กระท่อมของเรามุงไว้ดีแล้ว ฝนเอ๋ย เชิญตกลงมาตามสบาย จิตของเราตั้งมั่นดีแล้ว หลุดพ้นแล้ว ฝนท่านจงตกลงมาได้เลย พอท่านได้กล่าวเป็นคาถาเท่านั้น ฝนก็ตกลงมามากมาย ความแห้งแล้งที่เกิดขึ้นในเมืองนั้นมานาน มีผู้คนเดือดร้อน ก็ปรากฏว่าหายไปในบัดดล เพราะฝนตกลงมาชุ่มฉ่ำไปหมด ตอนหลังก็เลยเป็นที่มาของคาถาเรียกฝน ที่ไหนเวลาที่มีฝนแล้ง จะเรียกฝนก็ต้องเอ่ยถึงคาถาของพระสุภูตินี่แหละ เพราะเชื่อกันว่าจะทำให้ฝนเทลงมาได้ ก็ถือว่าคาถาของพระสุภูติศักดิ์สิทธิ์ สามารถจะเรียกฝนให้ตกลงมาได้ แล้วคาถานี้ยังมีความหมายลึกซึ้งในทางธรรมะอีกด้วย เนื้อหาของคาถานี้บ่งชี้ว่า แม้ฝนจะตกลงมาหนักขนาดไหน แต่ถ้าเรือนหรือว่ากุฏิ หรือกระท่อมมุงเอาไว้ดีแล้วก็ไม่เปียกฝน จิตเมื่อตั้งมั่นดีแล้ว ไม่มีอะไรมากระทบก็ไม่กระเพื่อม เหมือนกับว่าอยู่ในเรือนที่ปิดหลังคาดี มุงไว้ดีแล้วอย่างแน่นหนา ฝนจะตกลงมาอย่างไร ผู้ที่อยู่ข้างในก็ไม่เปียก จิตที่ตั้งมั่นดีแล้ว แม้จะมีอะไรมากระทบ ที่เรียกว่าอนิถารมณ์มีรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัส หรือแม้แต่ธรรมารมณ์ที่เป็นลบเป็นอกุศลก็ทำอะไรจิตใจไม่ได้ รวมถึงเหตุร้ายเสื่อมลาภเสื่อมยศถูกต่อว่าด่าทอ หรือแม้แต่การเจ็บไข้ได้ป่วยเหล่านี้ ไม่มีใครปรารถนาแน่ๆแต่แม้เกิดขึ้นแล้วก็ไม่สามารถที่จะทำให้จิตไหวใจกระเพื่อมได้ หรือเป็นเหตุให้ทุกข์ใจได้ เหมือนกับคนที่อยู่ในเรือนที่มุงไว้ดีแล้วนั้น ฝนตกลงมายังไงก็ไม่เปียก ถ้ามองให้ดี การที่เราอยู่ในโลกใบนี้มันเลี่ยงไม่ได้ที่จะต้องเจอเจอกับฝนแต่ว่าคนที่มีเรือนมุงไว้ดีแล้ว ฝนตกมาก็ไม่เปียก ฉันใดก็ฉันนั้น อนิถารมณ์เหตุร้ายที่ตนไม่ชอบไม่ปรารถนา ก็ไม่มีใครจะหนีพ้นสิ่งสำคัญอยู่ที่ว่าเมื่อมันเกิดขึ้นแล้วจะทำอย่างไรจิตใจจึงจะไม่มีความทุกข์จิตที่ฝึกเอาไว้ดีแล้วจนตั้งมั่น หรือว่าจิตที่ฝึกเอาไว้ดีแล้วจนหลุดพ้นจากความทุกข์ไม่ว่าความทุกข์นั้นจะเกิดขึ้นอย่างไรกับกายกับทรัพย์สมบัติกับคนที่เรารักแต่ว่าจิตใจก็ไม่ทุกข์เพราะใจที่ได้รับการรักษาเอาไว้ดีแล้ว เหมือนกับเรือนที่มุงหลังคาไว้ดีแล้วนั่นเอง คนส่วนใหญ่ก็ปรารถนาว่าถ้าชีวิตจะมีความสุขได้ต้องไม่มีเหตุร้ายเกิดขึ้นต้องไม่มีอนิถารมณ์เกิดขึ้นผู้คนที่อยู่รอบตัวไม่มีนินทาว่าร้ายไม่เบียดเบียนไม่ทำตัวน่าระอาใจ หลายๆคนปรารถนาอย่างนั้น เวลาขอพรก็ขอให้อย่าได้เจอเจอโรคเจอภัย อย่าได้เจอเจออุปสรรคอันตรายใดๆ ขอให้เจอเจอแต่คนดีๆแคล้วคลาดหรือห่างไกลจากคนที่ไม่ดีอันนั้นเราปรารถนาได้ แต่ว่าในความเป็นจริงแล้วมันไม่เป็นอย่างนั้นเสมอไปบางครั้งเจอคนดีแต่บางครั้งก็เจอคนที่ไม่ดี บางครั้งได้ยินคำที่ไพเราะแต่บางครั้งก็มีคำที่ระคายโสตประสาท หรือว่าคำต่อว่าด่าทอมากระทบหู บางครั้งมีความสำเร็จแต่บางครั้งก็จะเจอความล้มเหลว เจอคนดีๆแล้วก็ต้องพรากจากคนเหล่านั้นไป นี่เป็นธรรมดาที่ไม่มีใครหนีพ้นเหมือนกับฝนที่มันตกลงมา ถึงแม้ว่าจะแล้งปานใดก็ตามแต่สุดท้ายก็ตกลงมา แต่ตกลงมาแล้วไม่ใช่ว่าเราจะต้องเปียกเสมอไป เราไม่เปียกก็ได้ถ้าเรามีเรือนที่มุงเอาไว้ดีแล้ว ในขณะเดียวกันเมื่อเจอความทุกข์เจออนิถารมณ์ เจอความเจ็บป่วยเจอคำต่อว่าด่าทอเจอความพลัดพรากสูญเสียใจไม่ทุกข์ก็ได้ แต่ว่าคนส่วนใหญ่เขาคิดแต่ว่าขออย่าได้เจอสิ่งร้ายๆ ขอให้เจอเจอแต่สิ่งดีๆ ซึ่งเป็นความคิดความปรารถนาที่สวนทางกับความเป็นจริง มันจะดีกว่าแล้วเป็นไปได้มากกว่าถ้าหากว่าเราหันมาจัดการดูแลที่จิตใจของเราให้ดี จะไปห้ามฝนหยุดตกนั้นไม่ได้ แต่ถึงแม้ฝนตกถ้าเรามุงหลังคาสร้างบ้านเอาไว้ดีเราก็ไม่เปียกปลอดภัยแม้ฝนมันจะกระหน่ำกลายเป็นพายุก็ตามที คนเราต้องคิดหรือว่ายอมรับความเป็นจริงว่าจะต้องเจอเจอกับโรคภัยไข้เจ็บเจอเจอกับความเจ็บป่วยแต่ว่าถึงแม้จะเจอเจอความสูญเสียพลัดพรากอย่างไร แต่ใจไม่ทุกข์ก็ได้ ถ้าเราฝึกเอาไว้ก็เหมือนกับรอบตัวเราที่เต็มไปด้วยเชื้อโรคที่จริงในตัวเราก็มีเชื้อโรคเยอะแยะมากมายไม่ว่าจะอยู่ในปากในลำไส้บางทีมันก็เข้าไปอยู่ในกระแสเลือดเลยก็มีจะให้รอบตัวของเราบริสุทธิ์ผุดผ่องหมดจดไร้เชื้อโรคนั้นเป็นไปไม่ได้ มนุษย์ชาวโลกนี้เคยคิดไว้ว่า จะทำได้เมื่อสักหกสิบปีก่อนโน้นเขาคิดว่าจะกำจัดเชื้อโรคให้หมดไปจากโลกใบนี้ให้ได้ด้วยยาปฏิชีวนะที่ชื่อว่าเพนิซิลลิน ยาฆ่าเชื้อสารพัด แต่ตอนนี้ยอมรับแล้วว่าไม่มีทางที่โลกใบนี้จะปลอดภัยจากเชื้อโรคหรือแม้แต่ร่างกายของเราจะปลอดเชื้อนั้นเป็นไปไม่ได้หนึ่งในสี่ของประชากรบนโลกใบนี้มีเชื้อโรคมากมายอยู่ในร่างกายแต่ทำไมไม่ล้มป่วยก็เพราะว่าเขามีภูมิคุ้มกันที่ดีเชื้อเข้ามาในร่างกายแต่ภูมิคุ้มกันกับร่างกายเราจัดการมันได้ เช่นเดียวกันแม้จะมีเหตุร้ายหรือว่าอนิถารมณ์เกิดขึ้นมากระทบกับตาหูจมูกลิ้นกายหรือแม้แต่ใจของเราแต่ว่าใจเราไม่ทุกข์นั้นเป็นไปได้มันอยู่ที่ใจใจที่มีสติใจที่มีปัญญาเพียงแต่ยอมรับมันอย่างที่มันเป็น ไม่คาดหวังอย่างที่มันไม่ได้เป็น ก็ช่วยลดความทุกข์ไปได้มากมาย แม้จะมีธรรมอารมณ์ที่เป็นอกุศล คือความคิดและอารมณ์ที่เป็นลบเกิดขึ้นในจิตใจ มันรุกเร้าเข้ามาไม่ใช่ทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายแต่มันเข้ามาถึงจิตใจของเราเช่นความโศกเศร้าความโกรธความเครียดแต่ก็ไม่ได้แปลว่าใจจะต้องทุกข์ทันทีหรือทุกข์เสมอไป เรามีที่เรียกว่าภูมิคุ้มกันจิตใจอยู่หรือภูมิคุ้มกันที่ช่วยรักษาใจนี่แหละ ถึงแม้ว่ายังเป็นปุถุชนคนธรรมดาอยู่แต่ว่าเราก็ต้องมีสิ่งนี้อยู่นั่นคือสติที่ชื่อว่าสัมมาสติ เป็นสิ่งที่เรามีกันทุกคนนั่นแหละ แล้วสิ่งที่สัมมาสติทำมันก็ไม่ได้ยากอะไรเลยเพราะว่าเพียงแค่รู้ทันความคิดและอารมณ์นั้น รู้แล้วไม่เผลอเข้าไปผลักไส ไม่ไหลเข้าไปตามมัน อย่างที่เรียกว่ารู้ซื่อๆก็ช่วยได้เยอะมากทีเดียวเพียงแต่เห็นอย่างที่มันเป็น ทุกอารมณ์กลัวการรู้ถูกรู้ทัน เหมือนกับโจรนั่นแหละโจรกับมิจฉาชีพที่กลัวเหยื่อจะรู้ทัน แต่คนที่มิจฉาชีพเหล่านั้นหมายมั่นให้เป็นเหยื่อ ถ้าเกิดเขารู้ทันมิจฉาชีพก็ยอมแพ้ล่าถอยไป มีหมอท่านหนึ่งท่านได้เล่าว่าเวลาเจอเบอร์แปลกๆโทรเข้ามาหาท่าน เป็นเบอร์ที่ไม่รู้จักเลยเวลารับสายเขาก็จะพูดด้วยน้ำเสียงที่สุภาพว่าคอลเซ็นเตอร์หรือเปล่าคะ ปรากฏว่ามิจฉาชีพรายแล้วรายเล่า พอเจอคำทักแบบนี้ก็ต้องยอมแพ้วางหูไปเลย มีอยู่รายหนึ่งพอถูกทักขึ้นว่าแก๊งคอลเซ็นเตอร์หรือเปล่าคะ ก็จะพูดขึ้นมาเลยว่า คอลเซ็นเตอร์แล้วไงล่ะแล้วก็วางหูไปเลยไม่พูดต่ออีกคนหนึ่งก็อำอำอึ้งอึ้งพอเจอแบบนี้ก็เอะอะแล้วก็วางหูอีกรายหนึ่งท่านเป็นคนอารมณ์ดีหน่อยก็ตอบขึ้นว่าใช่ค่ะเจอบ่อยหรือเปล่าคะ แล้วก็หัวเราะแก้เกี้ยวกันไปวางหูไป คุณหมอได้เล่าว่ามันเป็นวิธีที่ดีที่สุดเพียงแค่ทักใช่คอลเซ็นเตอร์หรือเปล่าคะเท่านั้น พวกมิจฉาชีพที่แอบอ้างเป็นคอลเซ็นเตอร์เหล่านั้น ก็จะล่าถอยไปเองอันนี้เป็นวิธีการเดียวกันกับพระหลายๆรูปในสมัยพุทธกาลเวลามาเจอกับมารเข้ามาก่อกวน มารที่เป็นเทพเรียกว่าเทวปุตตมารแต่ว่าต้องการที่จะมีอำนาจเหนือผู้คน เวลาที่ใครภาวนาเพื่อให้พ้นจากความทุกข์ เขาก็จะมาป้วนเปี้ยนมาแกล้งมาหลอกให้หลง แม้กระทั่งพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็โดนมารผจญมาแล้วสมัยที่ยังเป็นพระโพธิสัตว์วิธีการของมารมีหลายรูปแบบ อย่างเช่นหลอกให้กลัวบ้างปลอมตัวเป็นงูใหญ่บ้างเป็นช้างบ้าง บางทีก็เป็นแผ่นดินไหว พระหรือว่าภิกษุณีที่ยังประสาทอ่อนก็จะตกใจหนี เลิกทำความเพียรทันที บางทีก็มาในลักษณะของการล่อหลอกให้เลิกทำความเพียรเช่นมารมาล่อมาชักชวนพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ให้เลิกกระทำความเพียร บอกว่าท่านก็สะสมบุญมามากมายแล้วจะทำความเพียรไปทำไมกันหรือบางทีมาชักชวนภิกษุณีบางท่านให้เลิกทำเพียรไปแสวงหาความสุขจากโลกก่อนพอแก่ตัวแล้วค่อยมาปฏิบัติก็ได้เอาเหตุเอาผลมาล่อหรืออย่างที่เคยเล่าเรื่องของพระสมิทธิ กำลังทำความเพียรอยู่มารก็มาหลอกล่อป่วนด้วยการทำให้เกิดแผ่นดินไหวพระสมิทธิตกใจหนีไปแต่ตอนหลังพระพุทธองค์บอกกับพระสมิทธิว่าถ้าเจอแบบนี้อีกให้บอกมารว่า มารผู้มีบาปเรารู้จักท่านแล้วอย่าคิดว่าเราไม่รู้จักท่าน คำนี้เป็นวิธีที่หลายๆท่านได้ใช้แม้กระทั่งพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ทรงใช้อย่างมีคราวหนึ่งมารมารังควานมาป่วน เข้ามาในท้องของพระโมคคัลลานะ ขนาดพระโมคคัลลานะนั้นท่านบรรลุธรรมะเป็นพระอรหันต์แล้วมารอยากเข้ามาป่วนอีกเพราะถือว่าตัวเองมีอำนาจพระโมคคัลลานะท่านก็มีฤทธิ์มาก ท่านยังใช้ฤทธิ์ขับไล่มารออกไปจากท้องไม่ได้เพราะมารก็มีฤทธิ์เหมือนกันแต่พอท่านบอกกับมารว่า มารเรารู้จักท่านแล้วท่านอย่าคิดว่าเราไม่รู้จักท่าน เท่านี้เองแหละมารยอมแพ้เลยทันที พระสมิทธิพอพูดเช่นนี้คำนี้ มารก็เลิกกลั่นแกล้งท่านอีกต่อไป พอพระพุทธองค์พูดเช่นนี้กับมารนั้นมารก็ยอมแพ้เสียใจ แล้วก็พูดพึมพำขึ้นว่าพระสมิทธิรู้จักเราแล้วพระตถาคตก็รู้จักเราแล้ว หรือว่าพระโมคคัลลานะก็รู้จักเราก็ล่าถอยไป โดยใช้วิธีการที่พระพุทธองค์พระสาวกใช้ไม่ต้องไปสู้รบตบมือกับพวกมาร แค่รู้ทันมันก็พอแล้ว มารที่ว่านั้นถึงแม้จะเป็นเทวปุตตมารแต่มารมีหลายอย่างขันธมารก็มีกิเลสมารก็มี ก็เหมือนกันเวลามารมารบกวนล่อหลอกรังควานจิตใจของเรา เพียงแค่เรารู้ทันรู้ว่าโกรธรู้ว่าโศกเศร้ารู้ว่าเครียดรู้ว่ามีความโลภรู้ความอิจฉารู้ราคะ มันก็ล่าถอยไปครูบาอาจารย์บางท่านให้อุบายว่าเวลามีความโกรธขึ้นในจิตใจก็ให้นึกคำว่าโกรธหนอ เวลามีความเครียดขึ้นก็เครียดหนอแต่บางคนไม่เข้าใจไปคิดว่าเป็นคำบริกรรมไป หรือคิดว่าเป็นคาถาแต่ที่จริงแล้วจุดหมายก็คือเพื่อให้รู้ทันหรือเพื่อเตือนใจไม่ให้หลงไปกับความโกรธไม่ให้หลงไปกับความเครียดแค่รู้ทันโดยที่ไม่คิดร้ายไม่ผลักไส ไม่รู้สึกรบกับอารมณ์เหล่านี้ มันก็ล่าถอยไปเอง ในทางตรงกันข้ามถ้าเกิดพยายามต่อสู้กับมันกดข่มผลักไส ก็ยิ่งเป็นการเพิ่มกำลังให้กับมัน ซึ่งวิธีนี้พระพุทธองค์ไม่ได้แนะนำให้พระสาวกใช้ เวลาเจอมารมารบกวนรังควานแค่บอกมารว่า มารเรารู้จักท่านแล้วอย่าคิดว่าเราไม่รู้จักท่าน เป็นการทักทายด้วยความรู้สึกที่ไม่มีความโกรธไม่มีความเกลียดอาจจะเป็นการทักที่สุภาพประกอบด้วยเมตตาด้วยซ้ำไป ปรากฏว่ามารก็ล่าถอยไปได้ก็เหมือนกับแก๊งคอลเซ็นเตอร์นั่นแหละพอเจอปลายสายพูดที่ดีมีคำที่ไพเราะแก๊งคอลเซ็นเตอร์หรือคะเขาก็ยอมวางหูไปเลยไม่รบกวน อารมณ์หรือว่าความคิดที่เป็นอกุศล ที่เป็นลบก็เหมือนกัน เราไม่ต้องไปสู้รบตบมือกันแค่ทักหรือว่าแค่รู้ว่ามันเกิดขึ้น เหมือนกับโจรที่ย่องเบาเข้ามาในบ้าน หรือเหมือนกับแก๊งมิจฉาชีพที่โทรมาเพื่อจะหลอกล่อเรา เพียงแค่ทัก ทักด้วยวาจาที่สุภาพ มันก็ล่าถอยไปเอง แต่ส่วนใหญ่จะทำอย่างนั้นไม่ค่อยได้ เพราะว่าลึกๆแล้วจะมีความรู้สึกลบกับมัน มีความไม่ชอบ อยากจะขับไล่สายส่ง มีความโกรธหรือรู้สึกติดลบอยู่ลึกๆ เวลามีความโกรธเกิดขึ้น ก็เอาความโกรธนั่นแหละเข้าไปสู้กับมัน เรียกว่าโกรธซ้อนโกรธ ความโกรธเลยยิ่งมีพลังมากขึ้น เช่นเดียวกันกับบางคน ถึงแม้จะบอกกับตัวเองว่า โกรธหนอ โกรธหนอ แต่ว่าน้ำเสียงมันมีความรู้สึกในทางลบต่อความโกรธนั้น ลึกๆในใจมันอยากที่จะกดข่มความโกรธ อยากจะผลักไสความโกรธ หรือว่าไม่ชอบความโกรธ ความโกรธก็เลยยังอยู่ แล้วก็มีกำลังมากยิ่งขึ้นกว่าเดิม บางคนสงสัยว่าทำไมพิจารณาว่าโกรธหนอ โกรธหนอแล้ว แล้วมันยังมีความโกรธไม่หายอีก ก็เพราะว่าสิ่งที่ทำไปนั้นไม่ใช่แค่เป็นการทัก หรือว่าเป็นการรู้เฉยๆ แต่มันมีความรู้สึกในทางลบ มีความรู้สึกไม่พอใจที่แฝงอยู่ในความรู้สึกนั้นๆ เหมือนกับจะดับไฟ ใช้น้ำสาดเข้าไปมันก็ได้อยู่ แต่มันต้องเป็นน้ำที่บริสุทธิ์ ถ้าเป็นน้ำที่เจือด้วยน้ำมัน ไฟก็จะไม่ลดลง อาจจะเพิ่มขึ้นด้วยซ้ำไป เพราะฉะนั้น แม้บางคนจะบอกกับตัวเองว่าโกรธหนอโกรธหนอ หรือเศร้าหนอเศร้าหนอ แล้วมันก็ไม่หายไป ก็เป็นเพราะว่าไม่เข้าใจคำว่าหนอ นั่นไม่ใช่เป็นคำบริกรรมนะ ไม่ใช่คาถานะ แต่เป็นการเตือนให้เรารู้จักวางใจเป็นกลางต่อสิ่งที่เกิดขึ้นนั้น ไม่มีความรังเกียจ ไม่มีความโกรธ ไม่มีความหงุดหงิด เหมือนกับที่คุณหมอพูดกับเบอร์แปลกๆที่โทรเข้ามาว่า แก๊งคอลเซ็นเตอร์หรือคะ ไม่ได้มีน้ำเสียงเหยียดหยัน ไม่ได้มีน้ำเสียงรังเกียจเลย แต่เขาพูดธรรมดาธรรมดานี่แหละ เท่านี้เขาก็ไป หรือบางคนอาจจะบอกยอมรับความจริงที่ว่า ใช่ค่ะ เจอบ่อยหรือคะ ซึ่งเขาก็มีปฏิภาณเหมือนกัน ขณะที่บางคนอำอำอึ้งอึ้งแล้ววางหูไป หรือบางคนก็มีไม่พอใจบ้างก็พูด คอลเซ็นเตอร์แล้วไง แล้วก็วางหูไปในที่สุด ไม่ว่าจะเป็นคอลเซ็นเตอร์มิจฉาชีพหรือว่าจะเป็นมาร ไม่ว่าจะเป็นเทวปุตตมารหรือว่ากิเลสมาร พวกนี้ก็พ่ายแพ้ต่อการถูกรู้ถูกเห็น หรือพ่ายแพ้ต่อการถูกรู้ด้วยใจที่เป็นกลาง เราห้ามไม่ได้กับความเกลียดความโกรธเกิดขึ้นในจิตใจของเรานั้นมันยาก มันก็ต้องเกิดขึ้นเป็นธรรมดา แต่ถึงแม้มันเกิดขึ้นทำอะไรเราไม่ได้ เพราะว่าใจเรามีสติเป็นเครื่องรักษา เหมือนกับฝนเราห้ามไม่ได้ แต่ว่าฝนก็ทำให้เรานั้นเปียกไม่ได้ เพราะว่าเรามีเรือนที่มุงหลังคาไว้ดีแล้ว ใจมีสติเป็นเครื่องรักษาไว้ดี ก็ย่อมปลอดภัยนั่นเอง จากบทบรรยายพระอาจารย์ไพศาลวิสาโล ช่วยกดติดตามและกดแชร์คลิปนี้ เพื่อให้ธรรมะเป็นทานได้บุญจากการให้สาธุเจริญในบุญขอบพระคุณสวัสดีครับ